มาที่พี่บอยภิษณุครับ ปีนี้หูพี่แกบอกว่ามันอะไรกันนักกันหนา
แล้วสำคัญกว่านั้นคือเราก็ตามข่าวพี่บอยอยู่เนาะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ชื่นใจค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยไม่ได้เจอลูกสาวมา2 เดือนนะเพราะลูกสาวไปเยี่ยมคุณยาย
ครับ
กลับมาแล้วน้องเฟรย่าบอกเลยว่าเป็นกำลังใจมากๆในชีวิต มีแรงใช้ชีวิตแล้วพี่บอยบอกนะเราไปเจอพี่บอยเล่าเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
ถามครับ
ไม่ได้เจอลูกนานหลายเดือนเออเป็นไงบ้าง
2 เดือนแน่ 2 เดือนแล้วก็เจอแล้วเขาก็วิ่งมากอดนะแล้วก็กอดแน่นๆอยู่พักนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจดีใจเพราะมันคิดถึงเนาะ
ครับ
ไปเยี่ยมยายนานเกินอะไรอย่างเงี้ยกลับมาจะลืมเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็คิดถึงเราแบบพูดจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กเราก็อุ่นใจแล้วเราก็มีความสุข
ที่เราแบบรู้สึกว่าเหนื่อยมาโดนอะไรต่างๆมามันแบบหายไปหมดเลย
โอ้มันหายหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วลูกก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมันมีแรงในการใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้มีแรงทำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เหมือนเป็นกำลังใจของเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้เจอและได้อยู่กับเขามันก็มาเติมเต็มความสุขหรือว่าใดๆที่มันปัญหามันรุมเร้าเข้ามาเยอะแยะมากมายมันก็ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นอ่ะ
เชื่อเสมอว่าทุกคนนะคะในการใช้ชีวิตในเรื่องราวไม่ว่าจะใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนวงการบันเทิงหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ปัญหาเนี่ยถ้ามันผ่านไปได้
ครับ
คลี่คลายได้แล้วอะแววตาและรอยยิ้มจะมาเลย
อันนี้เริ่มเห็นแล้วนะพี่
เริ่มเห็นแล้วเป็นกำลังใจให้บอยนะคะ แล้วก็สำคัญกว่านั้นคืออะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วประสบการณ์ทั้งนั้นบอยไม่ใช่คนเดียวทุกคนก็เป็นพี่ก็เคยเจอ
เจอกันมาเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ครับ